สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งก่อนออกรู้ก่อนรวยก่อนกับเลขเด็ดสองตัวบนค่ะ สูตรก็จะเป็นสองสูตร สูตรแรกจะเป็นหลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกสิบล่าง บวกสิบบนสองครั้ง บวกหลักร้อย และบวกหนึ่งคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นหลักร้อยบวกกันสามครั้ง บวกสิบล่าง และบวกสองคงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ สูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย อย่างสูตรนี้นะคะที่เข้ามาแล้วค่ะในงวดที่ผ่านมาค่ะ เอาละค่ะ เราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็นห้า บวกห้า บวกแปด บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกสี่และบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับยี่สิบห้าค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้านะคะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นสี่บวกสี่บวกสี่บวกแปดและบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นยี่สิบสองนะคะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ จับคู่ตัวเลขไขว้กันบนล่างนำผลจากทั้งสองสูตรมาจับคู่ไขว้กันเพื่อหาตัวเลขเด็ดเพิ่มเติมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ห้า สอง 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 และ สอง ห้า ค่ะ ตัวเลขสองตัวบนที่เข้าเต็มๆนะคะ ในสูตรนี้นั่นคือห้า สองค่ะ ก็เป็นตัวเลขจากสูตรคำนวณนะคะ ที่เข้าเต็มๆเลยค่ะ เลขบน เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดเลขบนสองตัวตรงรู้ก่อนออกในงวดที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สี่ บวกสี่ บวกห้า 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 บวกหก และบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นสามสิบค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นหก บวกหก บวกหก บวกห้า และบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นยี่สิบห้านะคะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้าค่ะ จับคู่ตัวเลขเพิ่มเติมไขว้กันบนล่างก็จะได้เลขเด็ดทั้งหมดสี่ชุดค่ะ เลขเด็ดที่ได้นะคะจะได้เป็นสามศูนย์ สามสอง ศูนย์สอง และศูนย์ห้าค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย